สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะครับถึงภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างรัสเซียกับจีนนะครับนะก็ดูแล้วนะน่าจะนะกระชับนะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับและดูท่าทีว่าจีนเนี่ยนะครับจะเป็น back นะครับหรือว่าหนุนหลังนะให้รัสเซีย แล้วก็ยื้อเวลาเข้าสงครามนะครับให้ช้าที่สุดนะครับรัสเซียทำศึกสงครามกับยูเครนที่หนุนหลังโดยตะวันตกเนโต้นะครับสหภาพยุโรป แล้วก็สหรัฐเนี่ยมากว่า 2 ปี แรกๆนี่ก็หนักน่าดูนะครับสูญเสียทหารไปก็ไม่น้อยนะครับจนดูเหมือนเพลี่ยงพล้ำในบางช่วงด้วยซ้ำไป แต่รัสเซียนะครับก็ไม่ยอมแพ้นะเพราะนะถ้าจะแพ้ก็จะขอใช้นิวเคลียร์นะครับเพื่อป้องกันตนเองนะก็ไม่น่าแปลกนะครับก็มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือ ไม่ใช้ก็ไม่รู้ว่ามีเอาไว้ทำไม เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในขณะนี้นะครับนับวันนับคืนรัสเซียเนี่ยคืบหน้านะในสมรภูมิรบยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่ยูเครนก็พ่ายแพ้ล่าถอยในแนวหน้าอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ขณะที่นะครับทั้งขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์และก็กำลังพลด้วย จนมีข่าวออกมานะครับว่ากฎหมายระดมพลเกณฑ์ทหารนะฉบับใหม่ นะครับมีการลดอายุนะการเกณฑ์ทหารของยูเครนนะครับลงจาก 27 ปีเนี่ยไปเป็น 25 ปีนะครับแล้วก็มีการเรียกนะบรรดาชายหนุ่มชาวยูเครนนะครับที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยให้กลับมารับใช้ชาตินะครับออกรบนะต้านรัสเซีย ในขณะที่บรรดานะชายชาวยูเครนนะครับที่อยู่ในยูเครนเองเนี่ยนะครับก็พยายามหลบหนีนะครับออกตามแนวชายแดนนะครับในทุกๆวันนะครับก็มีการประท้วงกันด้วยนะครับในยูเครนนะครับมีบรรดาคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะก็มาจอดกีดขวางตามถนนทางหลวงเนี่ยเป็นต้นนะก็เรียกว่าไม่เห็นด้วยนั่นเอง จนทางตะวันตกนะครับในขณะนี้ก็ได้นะดำเนินแผนการใหญ่นะโดยให้การกดดันนะครับทางการทูต โดยการส่งคำเชิญนะครับนะของบรรดาชาติ แล้วก็องค์การนะระหว่างประเทศเนี่ยนะ มากกว่า 160 แห่งนะครับเข้าร่วมประชุมสันติภาพในสวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยตัดรัสเซียออกไปนะฮะแต่ว่าเชิญยูเครน ในขณะที่บรรดาพันธมิตรนะรัสเซียอย่างบราซิลและแอฟริกาใต้นะครับก็ไม่ขอเข้าร่วมประชุมนะแต่ขณะที่ทำคลิปนี้นะครับจีนยังไม่ตอบว่าจะเข้าหรือไม่เข้าร่วมประชุมนะครับแต่ภาพการประชุมร่วมกันนะครับระหว่างนะครับ ประธานาธิบดีนะครับปูตินนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในปักกิ่งเนี่ย ช่วงการเดินทางเยือนต่างประเทศเป็นครั้งแรกนะของประธานาธิบดีรัสเซียนะครับภายหลังการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่ 5 นะครับของปูติน ภาพความสนิทสนมนะการกอดนะครับด้วยความอบอุ่นมิตรไมตรี ก็เป็นข้อความถึงทางตะวันตกนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียจีนดีวันดีคืนนะครับ ก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะอย่างไร้ขีดจำกัดนะจึงเป็นความห่วงนะครับกังวลแก่บรรดาตะวันตกนะครับที่นำโดยสหรัฐนะว่าจีนเนี่ยจะเป็น back นะครับหนุนหลังรัสเซียในความขัดแย้งนี้นะครับ จีนดูนิ่งๆเงียบๆนะครับเฝ้าสังเกตการอยู่ในที่ตั้งแล้วก็เตรียมความพร้อม เข้าใจว่าจีนนะครับยื้อเวลาเข้าสงครามนะให้ช้าที่สุด แต่เมื่อถึงเวลาก็พร้อมนะเข้าสู่สนามรบนะครับ เช่นกันสหรัฐนะครับก็พยายามเอาตัวเองอยู่ข้างหลังนะผลักบรรดาตะวันตกเนี่ยออกไปอยู่ข้างหน้านะครับ เมื่อต่างฝ่ายต่างมีพรรคพวกนะ back หนุนหลังกันนะครับศึกนี้จึงยังไม่จบง่ายนะครับ และมีโอกาสของนะครับเขาเรียกว่าสงครามใหญ่รออยู่ในอนาคตนะครับ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ จะเป็นอนาคตอันใกล้หรือไกลนะครับ เราก็คงตอบได้ยากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ